สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk แนะนำรถ Toyota Corolla ปี เก้าห้า เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้นะคะทุกท่านเป็นรถบ้านสภาพสวยสมบูรณ์ตัวท็อปในปี เก้าห้า นะคะ ภายในสภาพสวยสมบูรณ์มากๆค่ะทุกท่าน ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะ สวยเดิมบางทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ไม่มีชนหนัก เพจเดิมโรงงานเลยทีเดียว สีมีซีดบ้างนะคะ เครื่องยนต์หัวฉีดไม่เคยติดแก๊สค่ะ ช่วงล่างแน่น ล้อแม็กแท้เดิมโรงงาน ยางยังดีภายในสะอาดนะคะ เอกสารครบ ภาษีพรบปี หกหก เลขเครื่องเลขตัวถังตรงค่ะ ทางด้านผู้ขายรับประกันการโอนให้นะคะ สี่หมื่นเก้าพัน บาท สามห่วงสวยๆค่ะ ดูแลเป็นอย่างดี สนใจคันนี้นะคะ ไปดูรถได้ปทุมธานีค่ะ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ เพื่อสอบถามรายละเอียดและนัดหมายเข้าชมรถนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านที่สนใจ ควรแนะ ควรที่จะไปดูด้วยตนเองนะคะ ไปทดลองขับพร้อมกับตรวจสอบสภาพรถและเอกสารด้วยตนเองก่อนตัดสินใจดีที่สุด เพราะแอดมินเองก็เพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายค่ะ ไม่ใช่นายหน้าด้วยนะคะ ในวันนี้ขอแนะนำเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ